สวัสดีครับ สวัสดี FC ของมหายศพาเที่ยวครับ มาฮอดจอดถึง พิกัดอยู่ที่เมืองเลยครับ มาเที่ยวเมืองเลยเด้อครับพี่น้อง โอ้ย แดดคักแดดแน่ครับ แต่ว่าอากาศกะบ่ายๆ มานี่อากาศหนาวครับพี่น้อง บ่ายๆ มาอากาศหนาว นี่คือสวนครับพี่น้อง สวนรกรุงรัง ตลาดบ้านนาล่ะครับพี่น้อง มาดูต้นไม้ที่ปลูกไว้ ปีถึงหนึ่งครั้งหนึ่ง มาเทื่อละครั้งล่ะครับพี่น้อง มาชม ต้นมะม่วงปลูกไว้ โอ้ย กำลังขึ้นครับพี่น้อง ต้นมะม่วง นี่คือต้นมะขามป้อมครับ บ่ตายเด้อครับพี่น้อง เพิ่นผลัดใบ ผลัดใบ มาสวนหลังบ้านครับ มาสวนหลังบ้าน มาชมต้นไม้ โอ้ย พี่ ขามพี่น้องเอ้ย พี่ บักขาม โอ้ย ดกดกดกคักครับพี่น้อง นี่ต้นมะขามหวาน มะขามหวานเมืองเลยครับพี่น้อง นี่ พี่ โอ้ย พุ้น แต่ว่าช่วงเดือนธันวา มกรา ปีใหม่นี่ มันบ่ทันสุกครับพี่น้อง นี่ จะสุกก็คงจะเป็นเดือนกุมภา มีนาครับ ปีนี้ โอ้ย ดกหลายครับพี่น้อง ต้นมะขามหวาน เมืองเลย เมืองเลยนี่ นี่คัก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  นี่ภายในอาณาบริเวณ อบต. ผาน้อยนะครับ เป็นสวน เป็นสาธารณะ ของบ้านผาน้อย ตำบลผาน้อย อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยครับพี่น้อง นี่บรรยากาศ ท้องฟ้าแจ่มใส ไปเบิ่งนำกันครับ พาพี่พาน้องเข้ามาเบิ่งสวน อาจจะมืดตื้อๆ มหายศกลับบ้านอยู่เมืองเลยวังสะพุงแหละครับพี่น้อง เดินทางจากอุบลจนถึงเมืองเลยใช้ระยะเวลาเกือบ 7 ชั่วโมงแหละครับ คอยขับคอยขี่มาครับ อย่างปลอดภัย คอยขับ คอยจอด คอยพักเครื่อง มาเรื่อยๆ ปีหนึ่งครั้งหนึ่งได้มีโอกาสมา โอ้ ปีนี้ต้นมะขามหวาน ได้ผลผลิตดีครับพี่น้อง ได้ผลผลิตดี นำเสนอบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา อาจจะเดินเร็วหน่อยก็ขออภัย โอ้ย ทางนี้เขาเข้าได้เบิด นี่บ้านนอกบ้านนาครับ เกี่ยวข้าว ข้าวนาตากล้าเกี่ยวขึ้น แล้วกะเป็นจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง มีต้นสะเดา ต้นสะเดา ขึ้นหลายเป็นปะโท นี่สระหลังบ้านครับ ปีนี้น้ำเต็มจูรูเลยครับพี่น้อง น้ำเต็มจูรู นึกว่ากระต่ายน้อย ภาพบรรยากาศท้องไร่ท้องนา ขอบคุณ FC ที่เข้ามาให้กำลังใจครับ ขอบคุณ FC ของมหายศพาเที่ยวครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติ มื้อนี้พาพี่น้องมาชมฮั้วชมสวนครับพี่น้อง โอ้ย แดดคักแดดแน่มื้อนี้ ของวันหยุดวันที่ 29 ธันวาคม 2566 อีก 3 วันก็จะเข้าสู่ปีใหม่ ปี 2567 แล้วครับ อ้าว คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ